อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสครับ บ้าไปแล้วครับ มาถึงครึ่งชั่วโมงเกียร์ลงมาแล้ว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกียร์ลงมาแล้วครับ Honda BRV นะครับ อาการสายพาน CVT เริ่มฉีกขาดนะครับ ยกมาจาก พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ณ ศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับ ไปถ่ายน้ำมันเกียร์ CVT นะพบเศษเหล็กเศษสายพานติดน็อตถ่ายออกมานะครับ อันนี้ยกมาจาก พุทธมณฑลสายสี่นะครับ มาถึงแล้ว มาถึงตอนเย็นเกือบหกโมงแล้วนะครับ อันนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเกียร์ลงมาแล้วนะครับ จะทำต่อให้เสร็จเลยก็เกรงใจ โอ้โห สุดยอด โอ้โห strongman <laughs>
เอาเอาลูกหมูพี่
เอายกไปเลย
เอา
แรงมันดี จะเอาให้เสร็จวันนี้เลยก็เกรงใจนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้เย็นแล้วนะหกโมงเย็นแล้วนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ วันเดียวเสร็จรอรับได้เลยนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ เปลี่ยนสายพาน CVT Honda BRV นะครับ BRV นะครับ เดี๋ยวรอทำต่อพรุ่งนี้นะครับทำต่อพรุ่งนี้ วันนี้มืดละนะครับ กลับบ้านพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพนักงานจะเหนื่อย นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ